สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Innovative Variety ครับ รายการนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อ ตอบโจทย์ของท่านผู้ชมที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ แต่ขาดเวทีในการนำเสนอ Innovative Variety ในช่วง Innovative Talk ในวันนี้ช่วงแรกครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาบัณฑิต การพัฒนาคนจากกรอบเล็กๆ เพื่อขยายสู่กรอบใหญ่ๆ ก้าวไกลไปกว่าอาเซียน คนที่จะมาตอบโจทย์ให้กับเราในวันนี้เป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตอบโจทย์ให้กับเราถึงบ้าน หลังจากนั้นเราจะพาท่านไปพบกับช่วงที่สอง นวัตกรรมอาชีพ เราจะพาท่านไปพบกับการทำปกเสื้อสไตล์ร็อก จะ rock and roll ขนาดไหน ท่านติดตามชมได้แน่นอน เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับสำหรับในช่วงที่สามของรายการ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแพทย์แผนไทยใส่ใจสุขภาพที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยของมหาวิทยาลัยของเรา เราจะพาท่านไปรู้จักกับผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของแพทย์แผนไทย เขาใส่ใจสุขภาพยังไง และช่วงสุดท้ายของรายการพลาดไม่ได้จริงๆครับ เราได้เชิญนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ วัยหนุ่มที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ที่เริ่มต้นจากหนึ่งสมองสองมือเปล่า จากพ่อค้าน้ำเต้าหู้เล็กๆ กลายเป็นคนที่ทำผลิตภัณฑ์ซอยโตะขายตามโมเดิร์นเทรดทั่วไปทั่วประเทศครับ วันนี้เรื่องราวทั้งหมดของ Innovative Variety เราเตรียมที่จะเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน เราพร้อมแล้วครับ ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ท่านผู้ชมครับ Innovative Variety วันนี้อยู่ในช่วงของ Innovative Talk เราพาท่านผู้ชมมาพบกับผู้ที่ดูแลด้านนโยบายเกี่ยวกับวิชาการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้ที่สามารถที่จะนำพาองคาพยพของนักศึกษานักปฏิบัติมืออาชีพ เข้าสู่นวัตกรรมในการก้าวสู่ความเป็นอาเซียน ในการก้าวสู่ความคิดสร้างสรรค์ ที่ ดีดีอย่างไร วันนี้เราจะมาพบกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านครับที่มา
ครับ ครับผม
ร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับ
ครับ อยากจะถามคำถามแรกครับอาจารย์ครับ หลักสูตรของราชมงคลของธัญบุรีนี่ครับตอบโจทย์อาเซียนยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนแรกนะครับหลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะปรับปรุงหลักสูตรนะครับ
ครับ ครับ
นักศึกษาของเราเนี่ยครับเมื่อจบการศึกษาแล้วเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยเข้าสู่สถานประกอบการนะครับ
ครับ
นักศึกษาของเราเนี่ยนะครับหรือว่าจะเรียกว่าบัณฑิตของเราเนี่ยครับก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพที่เป็นนักปฏิบัติตอบ
ครับ
โจทย์ของความต้องการของภาคอุตสาหกรรมนะครับนอกจากนั้นนะครับในการเตรียมตัวเพื่อเป็นประชาคมอาเซียนนั้นนะครับในเรื่องของคุณภาพต่างๆที่เป็นความต้องการของภาคประกอบการเช่นในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งนะครับการที่บัณฑิตของเราจะไปทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนะครับการเพิ่มทักษะทางสังคมหรือที่เราว่าเราเรียกว่า
ครับ
soft skill
ครับ
นะครับก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเตรียมการไว้ให้กับนักศึกษาของเรานะครับในส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือในเรื่องของวิชาชีพนะครับในวิชาชีพในทุกๆวิชาชีพนั้นนะครับจะต้องได้มาตรฐานนะครับหรือสูงกว่ามาตรฐานตรงนี้ก็เพื่อประโยชน์ของนักศึกษาของเราเองครับผม
ครับ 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 เรียกว่าบัณฑิตเข้ามาที่นี่สี่ปีได้อะไรครบทุกอย่าง
ครับผมครับ
สามารถเป็นคนคนคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลย กลายเป็นคนที่มีคุณภาพครบ
ครับผมครับต้องต้องเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมกับการที่จะไปอยู่ในสังคมครับผม
ทุกกระบวนการ ครับ ครับ ฟังดูแล้วเหมือนเราจะไปกว่าไกลกว่าอาเซียนด้วยนะครับอาจารย์
ครับผมจริงๆเราก็มีการเตรียมการไว้เยอะแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะต้องไปแข่งขันไม่เฉพาะภายในประเทศนะครับเราจะต้องแข่งขันกับประเทศที่เป็นอาเซียนนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมองไปถึงอาเซียนบวกสาม
ครับ ครับ ครับ
อาเซียนบวกหกนะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในอนาคตครับ
ครับ แสดงว่าเรามีแลกเปลี่ยนระหว่างนักศึกษากับคณาจารย์กับอาเซียนบวกสามบวกหกตลอด
ครับครับเรามีครับเรามีครับทางฝ่ายวิเทศนะครับวิเทศสัมพันธ์นะครับก็
ครับ ครับ
เตรียมการเรื่องนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของนักศึกษาของเราแล้วก็เพื่อที่เราจะได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ
ครับ ครับ ตอนนี้มีมีตัวอย่างอะไรไหมครับ ตัวอย่างนักศึกษาจากประเทศไหนบ้างที่ครับ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกับเราบ้างครับ
ครับ นักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเรารวมทั้งที่เราไปต่างประเทศก็จะมีเช่นถ้าเยอะหน่อยก็จะเป็นนักศึกษาจากอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
นะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีนักศึกษาจากประเทศอื่นเช่นประเทศญี่ปุ่นก็มีมานะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการให้ทุนกับนักศึกษาในประเทศกัมพูชา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นทุนของสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งนักศึกษาที่เข้ามาเรียนกับเรานะครับอันนี้น่าสนใจมากเพราะเด็กเรียนเป็นภาษาไทยนะครับใช้ชีวิตร่วมกันกับนักศึกษาของเรานะครับโดยเฉพาะในหลักสูตรเช่นหลักสูตรสี่ปีนะครับ
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็มีการให้ทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ฮะ เขามาเรียนเป็นภาษาไทยเลย
ครับเรียนภาษาไทยเลยครับซึ่งเด็กพวกนี้จะผ่านการคัดจากประเทศของเขามาก็ถือว่าเป็นเด็กเก่งๆระดับท็อปๆของประเทศเลยนะครับพอมาเรียนกับเด็กเราแล้วเนี่ยเขาก็มีความขยันหมั่นเพียรก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเองก็กระตุ้นตัวเองนอกจากนั้นนะครับเด็กเหล่านี้
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็จะเก่งภาษาอังกฤษพอสมควรนะครับการที่ได้สื่อสารกับเด็กของเรา
ครับ ครับ
นะครับ การที่เป็นเพื่อนกันร่วมกิจกรรมด้วยกัน ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งละที่ทำให้เด็กเราเกิดการกระตือรือร้นในเรื่องของภาษาอังกฤษไปด้วย
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของวิชาการด้วยครับ
ครับ ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ นอกจากนั้น
สุดครับเชิญ
ที่เราส่งเด็กเราไปต่างประเทศนะครับเด็กก็จะได้ไปเห็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับในต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ ส่วนใหญ่เป็นคณะอะไรครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคณะบริหารธุรกิจนะครับเรามีความร่วมมือกับเวียดนามนะครับตอนนี้น่าสนใจมากเลยก็มีหลักสูตรที่น่าสนใจมากกับหงดึก
ครับ ครับครับ ครับ
University นะครับมีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับนอกจากนั้นก็มีคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะเราก็ส่งนักศึกษาเราไปอเมริกานะครับไปสหกิจศึกษานะครับรวมทั้งการแลกเปลี่ยนระยะสั้นนะครับ
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็มีคณะอื่นๆอีกครับอย่างเช่นเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
ครับ
ก็มีการแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาในหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งสิงคโปร์ด้วยนะครับผม
ครับ คือเรียกได้ว่าเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ
ครับผม
สี่ปีนี้ครบหมด
ครับผม
ครับ
ครับ
ในด้านของนอกจากด้านวิชาการที่อาจารย์ได้เล่ามา แล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ อย่างเช่นกีฬาหรือศิลปะวัฒนธรรมท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เรามีไหมครับ
ครับการแลกเปลี่ยนนักศึกษากับต่างชาตินะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนไม่เฉพาะในวิชาการอย่างเดียว
ครับ
การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ศิลปวัฒนธรรมนะครับก็มีด้วย
ครับ
นอกจากนั้นนะครับในการที่เราจะรับนักศึกษาเข้ามาเรียนกับเรานะครับ
ครับ
นักศึกษาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมหาวิทยาลัยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับจำนวนนักศึกษาที่จะเข้าเรียนปีหนึ่งก็อาจจะ
ครับ
มีการแข่งขันน้อยลงไปกว่าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เช่นการให้โควต้า
ครับ ครับ
การสอบตรง การที่จะประชาสัมพันธ์เพื่อดึงดูดนักศึกษาที่มาเรียนกับเรา เพราะว่าแน่นอนนะครับนักศึกษาที่มาเรียนกับมทรธัญบุรีแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลย อัตราการมีงานทำของเราสูงมากเลยนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าถ้ามาเรียนกับเราแล้วจบไปแล้วเนี่ยมีงานที่ดีทำตรงกับสายที่เรียนนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีการจัดโควต้าให้กับ โรงเรียนมัธยมที่มีความร่วมมือกับเราหรือแม้แต่หน่วยงานทางอาชีวศึกษาที่ร่วมมือกับเรานะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทางทางด้านพื้นฐานการศึกษา
ครับ ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีโควต้าให้กับนักกีฬาด้วยตอนนี้นะครับทางท่านอธิการบดีและท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาเนี่ย
อืม ครับ
นะครับก็ร่วมมือกันที่จะ รับให้โควต้าในการรับนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาเข้ามาเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเรานะครับนอกจากนั้นก็เป็นประโยชน์ที่มหาลัยเราเนี่ยครับได้สร้างอาวุธทางปัญญาให้กับนักกีฬาเหล่านี้ด้วยครับ
ครับ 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 วันก่อนผมเห็นท่านออกสื่อเห็นเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับบางกอกกลาส
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สโมสรบางกอกกลาสนะครับ
ครับ
เขามี การแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งนะครับหรือพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับใช้โดยใช้สนามที่ข้างหน้าสนามของเรา
พรีเมียร์ลีกครับ
ซึ่ง
ครับ
อยู่ใกล้กับราชมงคลมากเลยก็ปรากฏว่าแฟนบางกอกกลาสเนี่ยเป็นนักศึกษาของเราเยอะเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นที่เขาไปสร้างสนามที่บางกอกกลาสนะครับ
ครับ
ในเรื่องของกีฬานั้นทางบางกอกกลาสเองก็เห็นว่ามทรธัญบุรีเรานะครับเป็น สถาบันการศึกษาที่อยู่ใกล้บางกอกกลาสมากที่สุดแล้วก็
ครับ
นักกีฬาก็จะได้มีโอกาสด้วยนอกจากนั้นก็จะเป็นความร่วมมือกันนะครับหลังจากนั้นเราได้หารือกันว่าถ้าหากว่าเราจะให้โควต้านักกีฬากับบางกอกกลาสเองทางบางกอกกลาสเองก็อยากได้นักกีฬาของราชมงคลนะครับไปเล่นกับสโมสรบางกอกกลาสนะครับซึ่ง
ครับ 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 อืม
win-win ด้วยกันทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นการส่งเสริมเยาวชนให้
ครับครับ
ใช้ ได้ออกกำลังกายนะครับในทางที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ก็จึงนำมาซึ่งการลงนามความร่วมมือซึ่งทางสโมสรบางกอกกลาสเองเนี่ยครับก็จะให้การสนับสนุนกับมหาวิทยาลัยในหลายๆด้านเลยนะครับนักกีฬาของบางกอกกลาสเนี่ยก็จะทำการคัดนักกีฬาที่เก่งๆ
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ส่งมาเรียนกับเรานะครับไม่เฉพาะนักกีฬาฟุตบอลนะครับยังวางแผนกันไปถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเริ่มที่จะ
อ๋อ วอลเลย์บอลด้วยครับ ได้รับความนิยมนะ
ได้รับความนิยมอย่างสูงขึ้นมากนะครับ
ครับ ฟังดูแล้วผมว่าสามารถตอบโจทย์มหาวิทยาลัยแห่งความสุขได้
ครับผม
ครับ
ครับ
อาจารย์มีอะไรจะขยายความมหาวิทยาลัยแห่งความสุขแห่งนี้ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ตอบสนองต่อความต้องการในการพัฒนาประเทศนะครับของประเทศเราอย่างมากนะครับ
ครับ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยนี้แน่นอนอันที่หนึ่งก็คือนักศึกษา
ครับ
นะครับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่นี่เขาจะต้องมาสานฝันของตัวเองนะครับ
อืม
ที่เขาฝันใฝ่ไว้ว่าในอนาคตเขาจะเป็นอะไรนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากตลอดระยะเวลาที่เขาใช้เวลาอยู่ที่นี่แล้วก็พอจบการศึกษาไปแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับต้องกลับมาอีกครับ
ครับ ครับ
นะครับกลับมาที่จะเป็นศิษย์เก่าที่มีความภาคภูมิใจและรักในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ สนับสนุนนัก นักศึกษาของเราเนี่ยในทุกๆด้านนะครับในทั้งด้านในการเรียนการเรียนนะครับทั้งด้านกีฬา
ครับ
นะครับและกิจกรรมต่างๆนะครับนอกจากนั้นบุคลากรที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือครูอาจารย์
ครับ ครับ
นะครับครูอาจารย์ ซึ่งเราโชคดีนะครับที่มีครูอาจารย์ที่มีประสิทธิภาพที่มีความสามารถอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์จะทำงานนะครับในเชิงวิชาการนั้นนะครับทางฝ่ายวิชาการและวิจัยเนี่ยจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นอกจากนั้นนะครับบุคลากรสายสนับสนุนก็มีความสำคัญอย่างมากเช่นเดียวกันนะครับที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยผลักดันให้นักศึกษาของเรานะครับประสบความสำเร็จได้ซึ่งทั้งสามฝ่ายนะครับจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
มีความสุขกับการที่จะได้ทำงานเพราะฉะนั้นในการบริหารงานเนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นจากทั้งนักศึกษาจากทั้งคณาจารย์นะครับแล้วก็สายสนับสนุนทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมในการพัฒนาทั้งงานวิชาการและภารกิจในด้านอื่นๆของมหาวิทยาลัยทุกๆด้านครับ
ครับ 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 เหมือนเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัย
ครับผมครับใช่ครับผมครับ
นะครับ ครับ ผมฟังดูอาจารย์มีความสุขกับการตอบมากนะครับ
ครับผมครับ
อยากจะถามอาจารย์นิดหนึ่งครับ มีหลักในการทำงานหลักในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างครับ ให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม
ครับ
ถ้าจะพูดถึงชีวิตของคนเรานะครับความสุขที่สุดน่าจะมาจากความสุขในการทำงาน
ครับ
และสถานที่ทำงานแห่งนี้นะครับเราก็ตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่ก็อยู่ไปจนเกษียณเลยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่จะต้องนำมาพัฒนาซึ่งความรู้สึกที่ว่าที่นี่คือบ้านของเรานะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์สายสนับสนุนหรือว่านักศึกษาเนี่ยก็เหมือนเป็นครอบครัวของเรา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำที่นี่ให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของเราจะทำได้อีกส่วนนึงคือความเสียสละนะครับความเสียสละในทุกๆด้านโดยเฉพาะในเรื่องของเวลาความทุ่มเทอย่างจริงใจนะครับจะทำให้เราทำงานอย่างมีความสุขแล้วได้เห็น
ครับ ครับ ครับ
บ้านเราประสบความสำเร็จครับ
ครับ ผมดูสีหน้าและน้ำเสียงแววตาในการตอบคำถามของท่านรองอธิการผมว่าผมเชื่อครับว่าท่านมีความสุขจริงๆครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับผม
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดท่านรองอธิการเป็นอย่างสูงครับ
<laughs> ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ